ยอมรับรู้จักไฮโซพก ปรางพูดเปิดใจข่าวมือที่สาม เรียกได้ว่าเป็นดารานักแสดงและนางแบบมากความสามารถที่หลายๆคนน่าจะรู้จักกันเป็นอย่างดีสำหรับสาวปราง กัญญ์ณรัณ นางเอกสาวคนดังระดับแถวหน้าของวงการบันเทิงอีกคนหนึ่งเลยทีเดียวเรียกได้ว่ากลายเป็นประเด็นที่หลายคนพูดถึงมากมายเลยทีเดียวเกี่ยวกับเรื่องราวความสัมพันธ์ของอ้ำพัชราภาชัยเชื้อและไฮโซพกล่าสุดนางเอกสาวคนดังปราง กัญญ์ณรัณที่ก่อนหน้านี้เป็นอีกคนที่โดนโยงถึงประเด็นมือที่สามหลังซุปตาสาวคนดังอย่างสาวอ้ำพัชราภาก็ได้ออกมาพูดเกี่ยวกับเรื่องนี้แล้วพร้อมเผยคติประจำใจสุดปังของสาวโสดอย่างตนปรางเผยว่าตอนแรกที่รู้ข่าวตนไม่เชื่อก่อนเลยตนก็ไม่รู้ข่าวมาจากไหนปรางรู้จักพี่พกจริงๆแต่ไม่เจอเขามาเป็นปีแล้วแล้วก็ไม่ได้ไปงานไหนที่เจอเขาเลยเลยคิดว่าน่าจะเป็นเรื่องเข้าใจผิดส่วนตัวไม่ได้เครียดอะไรเพราะไม่มีอะไรจริงๆสำหรับเรื่องที่ถูกโยงเป็นมือที่สามสุดท้ายก็มีคำเฉลยออกมาเองตอนนี้ก็โสด ร้อยเปอร์เซ็นต์ เปิดใจไม่ได้ปิดแต่ไม่ถึงขั้นว่าจีบหน่อยคนจะเข้ามาก็ไม่ได้ห้ามอะไรส่วนใหญ่จะเจอคนที่เข้ามาจีบแบบชัดเจนมันเลยกลายเป็นความอึดอัดมีทั้งในและนอกวงการตอนนี้เพื่อนก็ยังแนะนำแต่เขาก็เกรงใจเราตนเรื่องเยอะอยากมีสตอรี่อยากเจอกันโดยบังเอิญหรือต่างๆไม่ใช่คนที่พยายามมาเจอกันเพื่อนก็ด่าว่าเรื่องเยอะกับปั้นจันยังเหมือนเดิมเป็นไปไม่ได้รักมากจริงๆแต่รักคนละแบบเขาก็ไม่ได้จีบเลยไม่ต้องลุ้นเลยส่วนสเปคตนตอนนี้ไม่ได้มีเรื่องหน้าตาอยากได้แบบที่เข้าใจกันเป็นทั้งเพื่อนและแฟนได้ซึ่งก็หายากตนมีคติประจำใจตัวคือโสดสวยหน้าสดไม่ตกใจ